ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีนะครับวันวันจันทร์นะครับที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับ <coughs> โอ้ย ง่วงนอนฮะนอนดึกนิดนึงนะครับก็มาสรุปในส่วนของคู่ทองนิดนึงนะครับ เวลาตอนนี้ก็คือประมาณสี่ทุ่มเกือบจะครึ่งแล้วนะครับ ผลปรากฏนะครับว่าทองนี้เทลงแบบสนั่นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวัด time frame ที่ใหญ่นิดนึงนะครับ วันนี้เทลงนะครับ <coughs> time frame นะฮะ เอา เอช หนึ่ง เนาะ เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง นะฮะ วันนี้เทลงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย จุดครับวันเดียว นะครับ นี่ขนาดว่า <coughs> ธนาคารปิดนะฮะ ธนาคารปิด ทั้งหมดสามประเทศเลยนะครับ ตั้งแต่ ธนาคารนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ผมได้ลงเลคเชอร์ไว้อยู่ จะมีของแคนาดานะครับแคนาดานะครับดอลลาร์แคนาดาเนาะแล้วก็มีสหรัฐอเมริกาแล้วก็ ฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสนะครับก็คือ วันนี้ แบงก์ bank holiday นะครับก็คือเป็นวันหยุดของแบงก์นะฮะแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าทองเทลงขนาดนี้นะฮะ ซึ่งถ้าใครดูคลิปเมื่อเช้านะครับก่อนหน้านี้ที่ผมวัดไว้นะครับที่ผมวัดไว้นะนะครับ ที่ผมวัดไว้อยู่ที่ราคาที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อเช้า นะครับ เมื่อเช้าเมื่อตอนประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับก่อนที่จะตลาดยุโรปเปิดนะครับผมให้ไว้อยู่ที่ราคาสองหกห้าศูนย์ นะครับ สองหกห้าศูนย์ทะลุเลยครับ สองหกห้าศูนย์อยู่ที่ประมาณแถวๆนี้นะฮะ ทะลุลงมา สามพันเก้าร้อย จุดนะครับ ถามว่า ทิศทางของเขานะฮะเป็นไงก็คือ มันจะมีอยู่ แนวรับหนึ่งนะฮะที่ผม ประกาศไปอยู่ในกลุ่มตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ แนวรับที่สำคัญถ้าใครจำได้นะครับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่สองห้าเก้า สอง สองหกสี่หนึ่งนะครับตอนนี้ทะลุลงมาแล้วนะครับจะเป็นแนวรับที่หนึ่ง แล้วไปดูที่แนวรับที่สองนะครับคือสองห้าเก้าแปด จนไปถึงแนวรับที่สามอยู่ที่สองห้าสี่ห้านะครับถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะฮะจดไว้ได้นะครับถ้าใครได้ดูคลิปนี้จดไว้ได้นะครับในส่วนของ เอ่อคู่ทองนะครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับในเรื่องของระบบเทรดของ TW นะครับ ก็คือเรามี indicator ตัวนี้นะฮะขายของนิดนึงนะครับขอขออนุญาตขายของนิดนึง สิ่งสำคัญของเขานะครับเขาจะบอกในเรื่องของตัวที่เป็นแนวรับที่สำคัญก็คือตัว supply zone นะครับ demand เอ่อแชเอ่อ demand zone ครับ supply อยู่ข้างบนนะครับ เป็นโซนนะครับ เป็นโซนที่แข็งแรงเลย เวลาในกรอบราคาที่ใหญ่นะฮะผมยกตัวอย่างของสี่ชั่วโมงนะ เดี๋ยวขออนุญาตสี่ชั่วโมงเห็นไหมฮะสี่ชั่วโมงเนี่ยจะมีแนวรับที่สำคัญที่ผมกล่าวไปนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะขึ้นเป็นแท็บสีน้ำเงินให้เลยว่าเนี่ยคือแนวรับที่สำคัญนะ ทุกครั้งที่มันลงมาแล้วก็มาชนนะครับ มันจะเป็นตัวที่ breakout ได้ดีมากเลย แล้วเราเก็บกำไรออกนะครับ มาถึงตรงนี้เราเก็บกำไรออกนะฮะ เมื่อตอนนี้นะครับผมเก็บกำไรออกทั้งหมดเลย ผมไม่ได้เนี่ยฮะ ผมเก็บกำไรออกทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะ เก็บกำไรออกหมดเลย ไม่เหลือค้างเลยนะครับ ไม่เหลือค้างเลยนะครับ ไม่เหลือค้างเลย เพราะว่าคือเราพอนะฮะ เราเทรดแล้วเราต้องรู้จักพอนะฮะ อย่าฝืนนะครับ ถึงเวลานอนก็ต้องนอนนะฮะ ถึงเวลาเราได้กำไรได้เป้าหรือเกินเป้าไปแล้วเนี่ย เราต้องหยุดนะฮะ อย่าอย่าเทรดต่อนะครับ เพราะพรุ่งนี้ก็ยังมีเวลาที่จะเทรดเยอะแยะมากมาย เราก็เอาเวลาที่จะไปพักนะครับ ก็คือผมก็เลยรวบรวบรัดนะฮะ ก็คือมาสรุปยอดนะครับ มาสรุปยอดให้ฟังก็คือวันนี้ทำไปอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำไปอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของเมื่อวานเออไม่ใช่เอ่อวันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันศุกร์ก็คือทำประมาณ หนึ่งจุดห้า รวมสามวันเออรวมสองวันตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็มาวันจันทร์นะครับ ก็วันสอง สามเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการทำกำไรนะนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะคือมันมีบางวันที่ได้น้อยได้มากเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เราจะไปเอาว่าเราจะได้เทรดได้ทุกวันค่าเฉลี่ยแบบวันละเอ่อหลายร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ เราต้องขึ้นอยู่ว่ากลไกของตลาดมันเป็นยังไงนะครับ เขาลงมา breakout แบบนี้นะฮะ อยู่ดีๆมันดีดขึ้นก็ได้นะครับ เราอย่าไปเชื่อใจมันมากในเรื่องของกราฟ แต่ว่า indicator ตัวนี้ผมชอบมากเลย ตัวที่ผมใช้อยู่นะฮะ ตัวที่ผมใช้แล้วก็พัฒนามันอยู่นะก็คือตัว indicator ตัวนี้นะฮะ มันจะบอกในเรื่องของจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญ ถ้าเรารอได้นะครับ สังเกตนะฮะว่าเห็นไหมเมื่อประมาณวันศุกร์นะครับ ซึ่งเขาเกิดตัวที่เป็นแนวต้านที่สำคัญนะฮะ อยู่ที่ราคา สองเจ็ด สองเจ็ดเท่าไหร่เนี่ย สองเจ็ด แปดหกเนาะนะครับแล้วก็ลงมานะเห็นไหมฮะลงมา หมื่นเจ็ดพัน จุด นะครับ หมื่นเจ็ดพัน จุดนะครับ นี่คือตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ ถ้าใครรอนะฮะถ้าใครมันจะมาเบรกที่เดิมเลยตั้งแต่ ท่านใดที่โดนลากนะ เนี่ย จากตรงนี้ไปนะ หมื่นเก้าพัน จุดเกือบ สองหมื่น จุดนะครับ ท้ายที่สุดมันลงมาให้เคลียร์ครับ นี่คือ นี่คือกลไกของเขานะครับ เรา เอ็ม เอ็ม Money Management ตั้งแต่แรกนะฮะ จะไม่มีปัญหาการล้างพอร์ตเลยนะครับแล้ววินัยเราต้อง เราต้องเป๊ะคือเราเคลียร์ตั้งแต่แรกการเข้าออเดอร์ที่ถูกต้องนะครับการมีวินัยที่ถูกต้องกัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้อง เราจะไม่เสียหายในระบบนี้เลยโดยเฉพาะถ้าเรามี indicator ในลักษณะแบบนี้นะครับเรารอได้เรารอที่จะเข้าจุดที่มัน ราคาสวยๆได้นะครับฝากไว้นิดนึงครับฝากไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวในส่วนของในแต่ละคลิปก็จะมาพูดในเรื่องของ จิตวิทยาแล้วก็ mindset ในเรื่องของการเข้าทำกำไรนะครับ หลักๆก็จะเป็นคู่ทองนะครับนานๆทีก็จะไปไลฟ์ในเรื่องของไปพูดในเรื่องของคู่เงินนะครับแต่ว่า คู่เงินนะครับผมก็จะเทรดในลักษณะแบบคู่หลักคู่รองนะครับที่ผมพูดก่อนหน้านี้ในคลิปถัดๆไปที่ผ่านมาลองเข้าไปดูได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวกับผมเองได้นำเสนอในเรื่องของคลิปดีๆเรื่องราวที่ถูกต้องและสามารถทำตามและปฏิบัติตามได้โดยที่ไม่ขัดแย้งกับธรรมชาติการเทรดนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีในการเทรดมีกำไรเต็มกระเป๋าทุกๆท่านครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ